โอเคครับอ้าวเชียร์มาชิบหายเลยเปิดไมค์เปล่าวะอ้าวไม่งั้นคุยได้ไงวะเฮ้ยซอมบี้แต่เอ้ายังไม่ทันได้แนะนำรายการเลยเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหลดไปสามหลอดละเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มันหมายความว่าไงเนี่ยอ่า
เฮ้ย
นี่เนี่ย
เอาละครับคูมิยืนทำไม
กำลังกำลัง fighter ซอมบี้อยู่ครับนี่นี่
อ๋อกำลังคุยซอมบี้อยู่นะฮะเออ
เอ้ยอ้าวแล้วมันตีไม่เข้าวะ
ก็ก็พี่ใช้มืออ่ะพี่ใช้มือ
เดี๋ยวแล้วมันทำไมซอมบี้มันยืนเฉยวะ อ้าว
กลางคืนแล้วไอ้ชิบหายดีดิดี
เอ้าเอ้ยอะไรในเนี้ยแคทอ้าวซอมบี้มึงเอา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 อุ้ยอีเชี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกเฮ้ยเอาเอาตาย
ไอ้งั้นซอมบี้
เอา
กูไม่อยู่แล้วทาคุมิตายแล้ว
กู เฮ้ยกูตกกูตกมาจากท้องฟ้าตายอะไรวะ เอา
อ๋อทีพีที่โดนทีพีแปลว่ามันจะเสกคนไปไหนก็ได้อะ
เอาอะไรของมึงวะ ดาบก็ไม่ให้กู
creeper มา ไอ้เหี้ยกูเจอบาสบาสไปเปิดให้กูมันไม่ต้องรับ
เอา เนี่ยเอาเนี่ยมีครูท่านไปไหนแล้วล่ะ เอาท่านเอาเออ
กู กูเดินรอบบาสอยู่
เฮ้ยบ้าเอาใครไป
เฮ้ย creeper creeper ชิบหาย
ใคร ใครตีแมงมุมวะนั่นเอาซอมบี้ก็ยังอยู่เอาเอาเอาสลามเอามีด้วย เฮ้ย
พี่
เอาดาบเข้าตัวเต็มเลยนี่ของเต็มตัวแล้วตอนนี้โอ้โหเยอะ
เนี่ย ตรงนะจะให้ดีกล้องเฟซเชื่อ กล้องเฟซปิดแล้วแม่งมันจะเปิดค้าง ทำไม
เอามีคู่
สกาย
มีคู่เลยวิ่งไอ้ตรงนี้
แลกเป็นมาเป็นมาแล้วนี่
นี่นี่เดินเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยเนี่ยโอ้โห moonwalk เหรอ
ยืนอยู่ฮะยืนอยู่ไม่ได้เดิน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเพลงมันดังอย่างเออ
อ้าวจิ๊บหายแล้ว
ต้องปิดเพลงหน่อยเพลงมันดังอ้าวและและยายาวิ่งเร็วกูมาทางไหนวะอ้าว
พี่
เดี๋ยว
อ้า จิ๊บ
เฮ้ยไอ้เสียงอ้าวทำไมกู teleport มาตรงนี้วะอ้าวทำไมกลางคืนอ้าวอ้าวไอ้เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้พี่
อ้าวมึนก็
พี่โคตรชิบหายเลยตกมาในถ้ำทำไมดีวะ
อ้าวแล้วมันอะไรของมึงอ้าวกูมาตรงไหนของโลกแล้ววะเนี่ยอ้าว อันนี้รูอะไรวะเนี่ยอ้าว มีล็อกกล้อง
ลูกขี้
เออแล้วนี่บ้านใครวะเนี่ย
เอ๊ะกูเจอถ่านหินด้วย ตกมาในถ้ำเจอถ่านหินด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งกูว่าอะไรจะขุดได้วะ
อ้าวอ้าวตกอีกแล้วเอ้ยว่าว่าหายไปไหนกันหมดวะ อ้าว
<laughs> ตกถ้ำขึ้นไม่ได้
ทำไมกูอยู่ อ้าวอ้าว งงงงเป็ดแล้วไงอ่ะไพรเวทกาลา
อ้าวสัตว์กู กูไม่อยากจะพูดละสัตว์
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเอออ้าวเฮ้ยทำไมตกกันที่สูงอีกแล้ววะอ้าวตายกันอ้าว
เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ทำไมใครพากู teleport ขึ้นไปข้างบนวะ
อู้
อ่า
กลับมาบ้านแล้ว พี่
เอา
ให้พิมพ์กดตัวทีแล้วพิมพ์ว่า H O M E นะฮะ
ตัวที
มันจะกลับมาจุดเริ่มต้นอ่ะ ถ้าเรามีบ้านมันก็จะกลับมาที่บ้านนะฮะ
เอออ๋อตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้ยังหาสร้างบ้านอยู่เฮ้ย creeper อ้า วู้ วู้เพน
พี่ พี่ พี่
เอาชิบหายแล้วมันกลับที่เดิมปะ
พี่ฮะผมหวังดีนะฮะ ถ้า ถ้าพี่ยังอยากจะรอดให้กดตัวทีแล้วกด H O M E แล้วก็ Enter เลย
G H O N D นี่เอาไม่เหี้ยอะไรเลย <laughs> แล้วใครทักเฟซวะแป๊บหนึ่งไปต่อเฟซก่อนเออ
ล็อกอินก่อน มันแลกเกินกดออก
น่าจะ happy นะครับ กำลังรีวิวเกมอยู่พี่บอสทักมาไม่ถูกเวลาแล้ว อ๋อ อ้าวอะไรเนี่ยป้ายอะไรเนี่ย shop กูก็รู้แล้วว่าอ้าวเฮีย Enderman ที่ไหนวะเนี่ยเอาไม่ใช่นี่หว่าคนนี่หว่า
เดี๋ยวพี่พี่กด H O M E กดตัว T แล้วก็พิมพ์ว่า H O M E
Home <laughs> อ้าว โอ้
แน่นอน
H O M E
ผมมา ผมรอพี่อยู่เนี่ย ผมว่า
นี่กลับมาแล้วอ้าวทำไมกูจะได้จัสตินวะอ่า
เฮ้ย you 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 I will come on you you
วู้ ว้าว อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวก็ว่างก็ไปต่อเฟซเอ้า
เฮ้ยอยู่นี่ ไปไหน
ไป เอาเอาไงต่อเนี่ยเอา
กูอยู่นี่
ก็ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย
พี่
หันหลัง
พี่ให้ให้พี่ออกไปเสร็จแล้วก็เข้ามาใหม่มันจะได้หากระตุก
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไอ escape disconnect อ่า multiplayer อ่า
เออไปไกลๆเลย
จอ you have new mail อ่ารหัสกรุณาพิมพ์รหัสผ่าน
เออพิมพ์กดตัวทีแล้วก็ล็อกอิน แล้วก็ spacebar รหัสผ่าน spacebar รหัสผ่าน
log in อ้าวชิบหายภาษาอะไรเนี่ย log in อ่า อ่าเหม็นกูโจรเข้ามาเลย
แจกอาหารฟรีแม่งกูไม่ได้แดกเหี้ยอะไรสักอย่าง กูหิว
อ้าวเข้ามาแล้วนี่หว่าอู้หูเข้ามาแล้วอ้าวดาบกูหายไปไหนหมดวะ
เหี้ย
อ้าวทำไมดาบ
ดูดิพี่ ดูดิพี่ไอ้เหี้ยนั่นมันยืนฉี่ตรงนั้นนะฮะ ตรงที่อาหารฟรีนั่นนะฮะ
ฮะ
แม่งมันยืนฉี่ตรงนั้นอ่ะ
อ่ะ
ยืนฉี่มีชักว่าวด้วยอ่ะแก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 ะ เสียงชักว่าวมันอ่ะแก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 ะ เอ้า
ล็อก
ยืนเป็นบ้าทำไมตรงเนี้ย
ล็อกอินอยู่อ้าวเดี๋ยว อ้าวมัน login ไม่ได้วะ L O G
รหัสไม่ถูกแน่นอน
G I N อ้าวกูก็ถูกของกู เอ้ยเอ้ยกระตุกโอ้โหอะไรเนี่ย
แล้วอะไรล่ะลุง
เอ่อ รหัสงานผิด
ลุงยืนเป็นบ้าตรงเนี้ย
รหัสงานผิดพลาด นี่ เอ้าทำไมผิดวะ
ทีม login ผิดแน่นอน อย่างพี่ login ผิดแน่นอน
เอ่อทีใหญ่วะทีเล็กวะ อ๋อ login สำเร็จโอ้
ขอขอ
สัก
ผีผีดูดิไอ้เหี้ยนั้นมันเออกูไป ไอ้ดูดิ เฮ้ยคุณมิดูนั่นสิ
อะไรอ่ะ เฮ้ย คิอ้าวควย
คิดเป้านั่นน่ะ
เอ้ย creeper ตีแม่งอ้าวแล้วขนมปังมาจากไหนวะ
มันกดตรงนั้นอ่ะมันกดตรงนั้นอ่ะ คิปเปอร์
เอ้ยอะไรอะไรบึ้มวะ อะไรอะไรนี่บ้าน
ตรงนี้ดิพี่มันยืนตรงนี้
ไปทางกิจกรรมแข่ง
เอา ไปแล้ว
แข่งแข่งแข่งหมู
ไปไปกันเถอะ
ไปเอาใครปลูกต้นไม้วะเราไปเฮ้ย skeleton
ไม่ต้องกลัวฮะอยู่กับผมไม่ต้องกลัว อยู่กับผมไม่ต้องกลัวครับ
ตัวตัวใครตัวใครตัวมันใช่ปะ
แน่ชัวร์
โอ้โหดูเขาไปเขาไปโคตรไวอ่ะ เอาเอามันลงมาแล้ววะเอายิงแล้ว เอาใครเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่ทำอะไรมึงเลยมึงยิงอะไรกูเนี่ย
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมปลาหมึกลอยได้วะ นี่นะฟันแม่งเลยเอาฟันไม่เข้าเออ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 
ได้แบบพี่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเอ้าค้างใหญ่แล้วอ้าวชิบหายแล้วฟันไม่เข้าเอาคุณมิคุก็ค้างครับตอนนี้ แล้วตอนนี้กูไปได้วิ่งเร็วกับใน mission มาจากไหนวะเนี่ย ก่อนนี้ก็ผมบอกว่าเน็ตโคตรเน็ตโคตรกระตุกเลยครับ โอ้ อ้าวหลุด หลุด อะไรวะ จอย จอยเซิร์ฟเวอร์
แล้ว
อ้าวเข้าไม่ได้เลยครับตอนนี้เกมล่มไปแล้ว
ออกคน
Connect to server เซิร์ฟเวอร์ล่มเหรอ อ้าว login
ไม่ล่มฮะยังเข้า
เอาเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
ยังเข้าได้อยู่ เออยังเข้าได้อยู่
login อ้าวทำไมกูอยู่ตรงนี้วะ
อยู่ที่เดิมไงฮะ
เวลา login อ่ะไม่รู้เหรอฮะ
อ้าวแล้วมันมันไม่ต้องเข้าใหม่เหรอ เอาดาบเดิบกูอ้าว login สำเร็จเออมันต้องอย่างนี้เซ่ ทำไม skeleton ไม่ยิงกูวะ อ้าวกูไม่น่าทักเลยไอ้เชี่ยยิงกูเฉยเลยอ้าว ฟันไม่
เฮ้ยทาคุมิทำไมยืนเป็นบ้าอยู่ตรงนั้นนะ
นี่ เอออ้าว ฟัน skeleton อยู่อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า อ้าว
วันที่ไหนฮะยืนมองหิมะอยู่ตรงนั้นฮะ
ฮะอยู่มองอยู่มะอยู่นะอยู่นะ
เออ
skeleton เนี่ยอ้าวฟันโดนแล้ว
อ้าว skeleton มันไม่มันยืนยืนถือธนูอยู่เนี่ย
นี่ อ่ะนี่ไงมันมันโดนตีแล้วอ่ะ นี่ไง
ไม่โดนทำไม
นี่ไง
มันยืนข้างผมยืนข้างๆมันเนี่ย
อันเนี้ยเนี่ยตายแล้วเอาได้ของแล้วด้วยเนี่ยได้ได้ลูกธนูมาแล้ว
ไม่ตายทำไมเฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ทันยิน
เนี่ยได้
skeleton แม่งสเกล skeleton กระตุก
ตายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยตีหมูดีกว่าอะไรเนี่ยฟาร์มหมูใครเนี่ยอะไรอะ
อ้าว
เดี๋ยวไม่รู้หมูใครกูฟันก่อนเออ อ้าว
มึงไปที่ไหนนั่นน่ะ
แต่เอา เย้ได้เนื้อหมูแล้วเอาซอมบี้ทางไหนวะ อุ้ย creeper อ้าวกูไม่อยู่แล้วตอนนี้
ดูดิดูข้างบนนั่นดิมี Enderman ด้วยชิบหายเลย
ยืนเด่นเลยโอ้เปียวอะไรนี่บ้านใครวะ
เฮ้ยพี่เห็นจริงๆหวะแต่ทำไมอ้าวอ้าวมึงกำลังขยับไปสองเก้าเลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ teleport นะคุณมิคูก็ teleport อยู่แล้วนี่ เขาถือเนื้อแล้วเขาก็เดิน teleport นะครับอ่าแล้วทำไมหน้าคุณมิคุมันกลายเป็นตัว อะไรวะนี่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  skin อะไรวะเนี่ยอ๋อไอ
อ๋อ
ในในเกม Dead Space นี่ว่ะ
พี่ผม กิน skin อันนี้ตัวเหี้ยในตำนานฮะ skin ตัวเหี้ยตำนานฮะ
ตัวเฮียตำนานไม่ใช่ไม่ใช่ในในผมว่าจำได้อันนี้มันเป็นในเกม Dead Space นะครับเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ไอหน้าตาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอ ขอขอแฟบต้น ขอแฟบกับต้นไม้กันฮะ
ไป ไปไปไปอุ้ยเจ้า
เรียกพลังเรียกพลังเรียกพลังอือเรียกพลังชิดได้อยู่ชิดได้อยู่
เฮ้ย อี เอ็กซ์ พี ใครวะหลอย
เอออี
นี่ได้แล้ว
พีลอยขึ้นมาแล้วโอ้ยได้เย้อะ
เย โอ
มัน้ต้องมันต้องแบบตลับตลับตลับนะฮะแม่มันอยู่ไม่ได้ฮะ
ตอนนี้ อยู่ไม่ได้ครับ
ตลับตับตับตลับตลับ
เรื่องเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่ง
ตลับ
<laughs> โอเคขอขอฝากคำพูดพวกนี้ไปให้เพื่อให้แด่พี่เอกฮันล็อกเกอร์กับพี่ออยลอเบเกอร์ด้วยนะครับเพื่ออะไรครับไม่รู้นะครับไอสาระไปวันๆ
ตลับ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 
<laughs> เออเว้ยไอเชี่ยเอากระตุก อะไร you don't have permission for this area อ๋อ good day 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 เอาตึกปิกกี้คี
เอ้ย ทำไม
ไอ
อ๋อเอออดีต
ไอ รู้สึกว่าเราจะอยู่แถวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นถิ่นของคนอื่นเขานะครับ
อยู่ไม่ได้ริวจะไม่ยุ่งริวจะไม่อยู่วิ่งไปแล้ว
เราเราเราเดินไปสร้างบ้านกันดีกว่าไหมครับแล้วนี่นี่เรามาทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ มามาดูมาชูความกระตุกนะฮะมาชูความกระตุก
โชว์ความกระตุกโอ้โหกระตุกสัตว์เลยครับ อ้าวชิบหายทำไมตายวะเอาได้เนื้อเฉยเลยอ้าวยังไงเนี่ย <laughs> กูตบกูตบ
ได้ ได้เนื้อเฉยอะไรฮะผมเห็นพี่อยู่แต่เช้านี่เนี่ย
กู กูตบเหรอ กูตบ ตบหมูตายเออ อ้าวอ้าว
อ้าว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 
ทำไมทำไมคุณมิคุไม่เดินไปไหนนะครับเนี่ย ทำไมคุณยังทำไมคุณยังอยู่ที่เดิมเลย
อ๋อ อ๋อที่ผมอยู่ที่เดิมก็ว่า ผมรอคุณเนี่ยคุณถือเนื้อยืนเป็นบ้าอยู่ตรงเนี้ย
โอ้คุณผมก็รอคุณยืนเนื้ออยู่เหมือนกัน <laughs> แม่งต่างคนต่างกระตุกครับตอนนี้โอ้โห
งั้นออกพร้อมกันฮะออก
อยาก อยากให้คุณมาเห็นอยากให้คุณมาเห็นกล้องผมจังเลยนะครับเนี่ย
ออก
อ่า อ่า
เย้ พี่ นี่ฮะ นี่